สิ่งนี้
พร้อมค่ะ
เสียง
เออเข้าใจอ่ะ
ไม่เลยคือเสียงมาแต่ไกลเลยไงก็เลยคิดว่า
เสียงมา
กำลังจะทักว่าเสียงเพลงอะไรหรอ
มีดนตรีสดปะคะ หรือว่าใครจ้างรถแห่มาหรือเปล่า หรือว่าขึ้นรถแห่ไปนะคะเปิดไม่ได้
โอ้ต้องรอพี่ฟินมาเลยเหรอ แต่ในใบนั้นอะต้องเขียนแบบว่ามีเดีย
แฮมชีสอร่อยเอ้ย
คนที่ไปอ่ะ
เป็ด
ใช้ใบเดียวกัน
เจ็บเหมือนมาเบลมาก
เหมือนเพลงติดฝนเลยอ่ะ
ก็ติดฝน
ติดขือหรือเปล่า
เอากันแดดมายัง ทำไมตัวดูโล่งๆ ลืมอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ไหมมันดูโล่งๆอ่ะแล้ว
เรียนวายด้วย
เฮ้ยหวานมาก
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้
ยังถอยมาไม่
21แล้วแต่ว่าเรายังไม่
ได้ออก
ขนของ
ยังไม่ได้ขนของด้วย
ซึ่งกำหนดการขนของขึ้นรถ6 โมง
ไม่ติดสัมภาษณ์ มึงไม่อยากเป็นหนุ่มใต้เหรอ
สวยแล้วค่ะ ปฏิบัติการขอเพลง อุ้ยอุ้ยจังหวะล็อก
เราจะว่ายน้ำไปเหรอ
ยายนี่ก็คือโรงเรียนปริชาติที่เราจะไป
ลาแม่อะไรอ่ะ
รักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลา คิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับเธอฉันเอาไว้จะท่องคาถาในใจจริงๆนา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 มูเตลูหัว มูเตลู
อ้าว อันนี้ค่ะจุดเด่นของเขา
ไอ้ติ๊มมึงอย่าหลงดิ
จุดเด่นแต่
เพื่อน
โบกมือโบกมือ
ยุบยุบยุบ อ่ะหญิงแกร่งโคตรเก่ง ถ่ายวิดีโอ ก็ถ่ายรูปได้ Walk week ทำไม Walk week ทำไม Walk week ทำไม อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิง
อย่าเพิ่ง ไม่รู้แถวไหนแถวไหนแล้ว
จับก่อนเฮ้ยเอาน้ำให้เราขวดนึง พี่ ไม่ คนนี้กินอะไร กินมันคืออะไรอ่ะ สมุนไพรมั้ง
โอ้มวลสวนกุหลาบกลิ่นคำสาบตราบฟ้าดิน
มาชิ่งต่อนะฮะ
ไป
แดดอืดจังวะ มองไม่มีแดดเลย
อยากดูเขาซ่อมกูอยากดูเขาซ่อม
ถ่ายไปถ่ายมา ถ่ายถ้าเกิดถ่ายดีกูจะเลี้ยงน้ำอีกหนึ่งแก้วเลย
โฟมมานี่โฟม
ถ่ายแฟนเหรอ ไปใกล้ๆสิกูมองไม่เห็น
แล้ว ไปแก้ทำเหี้ยอะไรแล้ว
เอ้า
ใช่ไหม
เอ้ยสวยนะ ในกล้องกูสวย
จริงเหรอส่งเลยนะเดี๋ยววันนี้จะไปทำความรู้จักเพื่อนในโต๊ะ
ไม่
เอา ไม่ได้ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนที่กูรู้จักแล้วอะ แต่เขาไม่รู้จักกูนะ
เรากำลังเตรียมตัวไปกิน
ไปกินโต๊ะจีน อันนี้พี่ติ๊ก
โดดเดี่ยววะโดดเดี่ยว
พี่หลี
บอกเดี๋ยวเป็นห้าเป็นของผู้ชาย
เยอะ 205คือ นั่นแหละก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเก็บเครื่องที่รถแล้วก็ไปกินโต๊ะจีนแล้วก็เดี๋ยว สองทุ่มครึ่งจะออกไปมอโท อันนี้สวยมาก แล้วก็มีนี่ด้วย SKR
อุ้ย
โต๊ะจีนค่ะ
หนูมาเพื่อ
บอกว่ากินโต๊ะจีนอย่าเพิ่งยา
ยู
นี่ก็เป็นรถของทาง11รถเราไม่ใช่ รถเขาไม่ชนเราหรอก
เดี๋ยวเราจะชนรถไง
วอล์กวีค่ะ วอล์กวีค่ะบ้านสมเด็จที่เราส่ง วอล์กวีค่ะวอล์กวีค่ะวอล์กวีวอล์กวีวอล์กวี
วอล์กวีอะไรอ่ะ
อุ้ยต้องสวยมาก
อันนี้คือสภาพหลังจากที่เราไปวีดโวกเวกโวยวายมานะคะ ต่อไป
เอ
อะไรอ่ะ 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 นี่นะคะจุดที่ผมเคยล้มประมาณตรงเนี้ย พี่ติ๊กเหรอ ใครแตะอิงก่อนชนะ ใครแตะอิงก่อนชนะ
อ้าวไปกู
อ่ะมาผม
ครับสีขาวครับ220 บาทเท่านั้น
เอ้ยนี่
เฮ้ยแมสกูแมสกูแถมแมสด้วยครับลืมบอก
เอ้ย
หายใจไม่ทันแล้ว นั่นหายใจเข้า
ตรงนี้นะครับ นักกีฬาลูกที่หนึ่งได้วิ่งเข้าเส้นใจไปแล้ว
ให้แล้วโพแบงค์หน่อย
ทำไมพี่ติ๊กไม่เต้นเลย พี่ติ๊กไม่เต้นพี่ซอนเต้นเอง พี่ติ๊กไม่เต้นเลย 4 1 2 3และ4 1และ
ไปสัตว์
ขอใช้รถคันไหน
มากูชวนกูเก็บแรงด้วยเนี่ยแพ้ด้วยประเด็น
สุด
อื้อเลยเหรอ
ๆปวดหัวมาก
จะไหวไหมเนี่ย
อ๋อ มา
รออยู่ จริงๆ อันนี้พูดจริงๆกูไม่ได้ตลกนะเนี่ย
ไปดิ อุ้ย
เกือบแล้ว
ไปดิ
เปิด สนาม อ๋อ สนามจริงอันนี้สนาม
สนามจริงเหรอ
เออสนามจริงนะพี่เนี่ยสนามที่เราต้องเจอพรุ่งนี้เช้า
นะครับ ตรงนั้น แล้วก็ตรงที่มันมืดๆเห็นไหมครับ แต่ตอน
ความรู้สึกหลังจากที่เธอบอกว่าให้เราหาห้องเอง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนก็ได้ที่หลับที่นอนกันแล้วนะคะหลังจากที่วุ่นวายแบบหาห้องไม่เจอมาตั้งนาน อยู่ในช่วงแบบเตรียมตัวที่จะนอน ก็เป็นเตียงสองชั้น แล้วก็ผู้หญิงอะนอนรวมกันหมดเลย ซึ่งแบบ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ น่าอุบาทมาก ตื่นแล้วเย้ เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้คือ ว้าว อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าพาอิงอิงมาล้างหน้าแปรงฟันที่ห้องน้ำอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่ที่เราแบบว่า ที่เราแปรงฟันเอ้ยที่เราอาบน้ำเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันดีกว่า ว้าว ปากไป อ้าม ว้าว เรากำลังเดินไป วอร์มตรงนั้น
ภาพรวมวันนี้ อุ้ยก็
เอ้ยหน้าพี่ดำมากปะ
ได้นะมึงแต่ว่าตรงเนี้ยมันเห็นปะก็ดูภาพรวมวันนี้กันนะคะ เห็นไหม
แขนสองข้างไม่เท่ากันค่ะสีไม่เท่ากันเพราะว่า
โดนด้านเดียว เป็นหมูแดดเดียวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักแล้ว ถึงห้องพักแล้ว อุ้ยหน้ากูเหมือนเดิมไหม ไม่ อุ้ยอีดอก
มาเก็บเครื่องกันดีกว่า
มึงจะเก็บปะ
ไม่
โอเค
เดี๋ยวนี้สนิทกันเรียกมึงแล้วดิ
ไม่ถามโฟมแล้วพี่ตอบ
ก็คุยกับ เฮ้ยของกินอยู่นู่น ไปของกินกัน
อร่อยมากไปซื้อ
ที่ไหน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 
39 บาท
Vlog week หนูเอง vlog week
ครับผมเป็นเจครับคุ้มมาก ทั้งหมดเป็นไอติม
อร่อย
ใช่
ชิ้นไหนใหญ่สุด ชิ้นไหนใหญ่สุด
ชิ้นไหนแป้งเยอะสุด
อ่ะอะไรอีก
อะไรอะอะไร
ไก่ไก่ไหมหรืออะไร นักเก็ตปลา
นักเก็ตปลาชิ้นหนึ่งก็ได้
มันมีปลาไข่ด้วยอยู่นู่นกินไก่ ติ๊กไก่ติ๊กไก่ติ๊ก
ติ๊กไก่
นั่นแหละพอแล้ว
40 บาท สแกนจ่าย
มันไก่ไก่กูเอง ไก่เขย่าผงชีสปาปริก้า มันเป็นยังไง มันเปื้อน
มันอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยโอเค คนหนาแน่น ไม่แน่นเท่าไหร่แต่ว่าก็เยอะ นักเก็ตปลา
มึงเอาหมดเลยเหรอ สู้ๆงั้นอ่ะ
นี่ไงผักเจอแล้ว
อันนี้ใช่ปะ
อืม
และตอนนี้นะคะเข้าสู่
ไปเดินกับผู้ชายมา เปิดเพจทุกคนเตรียมตัวเปิดเพจ ทุกสวนเงียบด้วยนะครับ เปิดเพจระวังระวัง
ประธานกำลังพูดตอนนี้
เปิดเพจค่ะทุกคนเปิดเพจ16-1แล้วแบบทุกคนหันไปอ่ะไม่มีใครดูประธานเลยทีเนี้ย แล้วมันไม่ใช่เสียงคนเดียวมึงเสียงมันกล้องด้วยอ่ะมันเป็นเอ็กโคอ่ะ ใช่แล้วหลายสวน10สวนน่ะทุกคนพูดพร้อมกัน โค้ด22เตรียมตัวระวังระวัง ไป
โอ้กล้วยช็อกโกแลต
4
4ค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
เราก็ถึง
พิธีปิด
พิธีปิดแล้วไป
ไหนกล้อง
เช่นเกมกีฬาพระสุธาหรือคม
บุมสวนฟ้าบุมสวน งอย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  อะไรไม่รู้เรื่อง เจอกันใหม่ปีหน้า
โดยสวัสดิภาพนะครับ ขณะนี้ยังไม่ถึง 16 นาฬิกาเลย ยังไม่ถึง 4 โมงเย็นเลย ขอให้แต่โรงเรียนแยกย้ายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้ว
มา ชูเลข6ชูเลข6 6ชูเลข6
กูเอาอีกกูชอบม.3อาจารย์ม.3
ม.6ด้วยม.3
ม.6ด้วยม.3ด้วย
ไม่มาไม่ได้มาในฐานะ หญิงล้วนหญิงหนึ่งเดียว ชายแท้นะ
ยิงสะยิงสะ
เฮ้ยจริงเราที่ต้องไปอยู่กับ
กับหญิงสาว
เร็ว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  สกอตชี่ เอายังเหรอ
1 2 3 4 1 2 3 4 1
เก็บเครื่องเก็บเครื่องเก็บเครื่องเก็บแฝงตัวแฝงตัว ไม่ชุกแต่ได้หมดใจแล้วที่ฟ้าให้พอแล้ว เว้ยจะกลับบ้านแล้วทุกคน
ไหน4 โมงครึ่งนะ
Em ok, em phải เชียนจ้านะ
นิ่ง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 
จะไม่บอกนะคะว่าเป็นเพลงอะไรแต่ว่า เรียกว่ามันเป็นแบบว่าไล่กองนะไล่เสียง
ไล่ไปไล่ไป แต่ไม่ต้องก็ได้บางทีอ่ะ
ถ้าฝืนกินอะได้อยู่ แต่ถ้าเกิดดมแบบสามัญชนอะบูด ก็มันตั้งแต่เที่ยงแล้วอะ
สิ่งที่เราได้กินวันนี้ก็คือ ไอติมแล้วก็พาย corn pie ของเราเป็น Oreo McFlurry ใช่ไหมสตรอเบอรี่
กินของหวานหลังจากที่ ข้าวบูด
ไปกินกัน
ไปแล้ว
เอาละครับฝากคณะครูอาจารย์ตรวจเช็คสัมภาระอีกครั้งด้วยนะฮะ
Vlog week ค่ะ เมื่อคืนน่ะ นอนประมาณ4 ทุ่ม ตื่นมาอีกทีคือ10:56 นาทีก็คือเกือบเที่ยง วันนี้เป็นวันที่ไฟดับ ไฟดับทั้งบ้านแล้ว กูต้องใช้ชีวิตยังไงหรอ คือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ค่ะ เน็ตน่าจะใช้ไม่ได้ด้วย ทั้งวันน่ะ ดีนะนี่ไม่ได้ตื่นเร็ว ถ้าเกิดตื่นเร็วก็คงแบบทรมานมาก นี่คือตื่นอีกทีก็คือเกือบครึ่งวันแล้ว ก็คิดว่าน่าจะผ่านมาได้ เฮ้ยสภาพกูน่า วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เพราะว่าแค่แบบก็คงแบบแค่พักแล้วก็นอน <laughs> มีซ้อมทั้งวันอีกทีวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเป็น open house ของสวนชนนะคะ เป็น <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็แบบหาอะไรดูไปเรื่อยนะคะแบบว่าเป็นวิดีโอ YouTube ที่เราแบบโหลดไว้นะคะ ไม่ได้กินเส้นใหญ่นานมากแล้วแบบคิดถึงแล้วแบบมีกุ้งด้วยนะคะเย็นตาโฟมันจะแบบมีแต่พวกของทะเลมีปลาหมึกมีกุ้งอะไรอย่างนี้ อร่อยมาก สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะกับแบบว่าเนตวีต้าผสมกับดีมออร่อยมาก
ถุงอะไรคะ 35
วันนี้หมอทักแรงมากทักว่าแปรงฟันไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Vlog Week ของโอมนะคะ ใน week แรก ถ้ามีโอกาสได้ถ่าย vlog หรือถ่ายบรรยากาศงานในงานวัน Open House นะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากทุกคนนะคะ ส่วนตอนนี้ขอไปตัดคลิปที่ดองก่อนประมาณ3คลิปนะคะ บ๊ายบาย